สวัสดีครับมิ สวยไหมคะทะเล นี่อ่าวพร้าวค่ะทุกคน น้ำขึ้นนะคะช่วงนี้แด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  อุ้ยสวยค่ะ อ่า ได้มุมหมอกหนึ่งต้นไม้ ดูค่ะ ที่นี่เกาะเสม็ดเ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 ม็ดอ่าวพร้าวค่ะ ทุกคนอ่าวพร้าว ไปเกาะเสม็ดกันค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ อยู่ที่อ่าวพร้าวค่ะทุกคน เลอวิมาน เดี๋ยวแนนจะพาดูข้างในนะ นี่คือล็อบบี้ค่ะ เป็นที่พักติดหาดนะคะทุกคน ถัดกันไปก็จะเป็นอ่าวพร้าวรีสอร์ทค่ะ เขาจะเป็นเจ้าของเดียวกัน อยู่ในอ่าวพร้าวนี่แหละ สวยมาก ทะเลสวยมากค่ะ ตรงนี้คือ ร้านอาหารอิตาเลียนนะที่แนนยืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น้ำขึ้นค่ะทุกคน สวยมากค่ะ That is very
Yeah.